สวัสดีค่ะวันนี้นะคะปูเป้ตะลุยสวนนะคะ วันนี้เราก็อยู่สวนพิริศนะคะ เป็นน้องชายของเจ๊สาวสวนเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือสวนติดๆกันเนี่ยแหละค่ะ เป็นพี่น้องกันเนาะวันนี้ก็ พี่เพนนะคะ ซึ่งมีศักดิ์เป็นอานะคะ ก็อาสะใภ้นะคะ ก็กำลัง ทำการเคลียร์แผล ต้นทุเรียนนะคะ ต้นนี้เป็นโรคไฟทอปธอร่าก่อนหน้านี้ก็คือทำการรักษาไฟทอปธอร่ามาแล้ว แต่ทีนี้พอปูเป้มาเช็คอยู่เนี่ยคือไฟทอปธอร่าเขายังอยู่นะคะ ก็เราก็จะทำการเคลียร์ออกทั้งลำต้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการรักษาโรคไฟทอปธอร่าโดยการใช้ไฮโปฟิตนะคะ300 ซีซี สมาย200 ซีซีบีซอย200 กรัม แล้วก็ บีโกสปาร์ค1ขวดนะคะ จะทำการฉีดพ่นที่ลำต้นยันขึ้นข้างบนเลยนะ ฉีดแบบนั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะทำการ ฉีดทั้งลำต้นลงมาที่โคนใต้รอบโคนต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด รอบโคนต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาจอบเอาเสียม มาทำให้เป็นหลุมเลยนะคะ ก็เพื่อที่จะให้แร่ธาตุนะคะ เขาได้ขังไว้ตามรากต่างๆนะคะ เพราะว่าเรารักษาไฟทอปธอร่าเต็มรูปแบบนะคะ ตอนนี้ก็คือ <laughs> ตอนนี้พี่เพ็ญกำลังก้มหน้าก้มตานะคะ ในการ เฉาะเซลล์ทุเรียนที่ไฟท็อปเขาเล่นงานนะคะ ตรงนี้คือเซลล์เนี้ยมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็คือเป็นสีแดงเลือดหมู นะคะ ปนแดงๆนะคะสวยงามมากเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
อันนี้คือ
สวยแบบป่วย
เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ
สวยแบบป่วยเลยค่ะ
อันเนี้ย คือเขาเป็นทั้งลำต้นเลยนะ ตอนนี้เรากำลังเปิดออกหมดนะคะ ก็น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ตรงนี้ก็ อันนี้ก็เป็นเคสนะคะ แต่ทีนี้พี่เพนคะ เนี่ยเดี๋ยวพี่เพนก็ ปูเป้อยากให้พี่เพนแบ่งปันหน่อยว่าวันนี้เรามาลงภาคสนามกันเนี่ยค่ะ สินค้าผลิตภัณฑ์ของบริษัท JSP สินค้าพี่เพนมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนทำไมถึงแบบเฮ้ยลงพื้นที่แบบเนี้ย คือการที่แบบแต่ละต้นแต่ละเคสเนี่ยมันเหนื่อยมากเลยนะกับ ที่ก่อนกว่าจะได้ผลลัพธ์เนี่ยค่ะ พี่เพนรู้สึกยังไงที่ได้มาทำตรงนี้คะพี่เพนเงยหน้ามาแน่ <laughs> พักเหนื่อยพักเหนื่อย มั่นใจมากน้อยแค่
เททุ่มใจ
อือหือ
มากที่สุดเลยค่ะ เพราะเราจะมารักษา เชื้อไวรัสทอปธอร่าเพราะเห็นแล้วอ่ะเหมือนชีวิตเราเนาะค่ะเขาป่วย
อืม ค่ะ อือฮึ
เราก็อยากรักษาเขา
อือฮึ
ค่ะ เราจะสำเร็จกับ JSP ให้มากที่สุดและดูแลต้นไม้ ต้นทุเรียน
ค่ะ
ให้ดีที่สุดของชาวสวนทุกๆสวนที่เป็นโรคไฟทอปเทอร่าเฮ
ค่ะ ค่ะเห็นไหมอันนี้ก็พี่เพ็ญนะคะก็ได้มีความมั่นใจในการทำธุรกิจของบริษัท
้
JSP นะคะเพราะว่าสินค้าของเราเป็นนวัตกรรมและเป็นงานวิจัยนะคะตรงนี้ก็น่าเนี่ยค่ะมันทำให้เราเดินตลาดได้ง่ายนะคะแต่ตอนแรกๆอ่ะเวลาเราทำลงพื้นที่อะไรก็แล้วแต่นะคะมันก็ต้องมีเขาเรียกว่ามันต้องทุ่มเทต้องใส่ใจเนาะเหมือนวันนี้ที่เราลงพื้นที่กันนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะมารอบทั้งลำต้นเลยนะคะถามว่าถ้าเราไม่รักษาเขาเนี่ยดูเหมือนนึกว่าหายนะมันแห้งแล้วแต่พอมาเฉาะดูมันไม่ได้หายนะคะ
แต่ตายยืนต้น
นะคะตรงนี้นะคะก็เลยต้องทำการรักษาอย่างเร่งด่วนนะคะขนาดวันนี้วันสิ้นปีนะคะนางก็ยังทำงานอยู่นะคะวันนี้ก็คือ เดี๋ยวปูเป้ <laughs> ปูเป้ตะลุยสวนนะคะมี buddy นะคะมากับพี่เพ็ญนะคะวันนี้
พี่เพนตะลุยสวน
เนี่ยค่ะ นี่โอเคดีละดีละดีละพี่เพ็ญตะลุยสวนนะคะอันนี้ปูเป้ให้ดูภาพรวมนะเห็นไหมแบบโอ้โหดอกเขาก็เบอร์เฮิมเฮิมเลยนะคะตรงนี้ต้นเขาก็ใหญ่มากเลยเห็นไหม ขึ้นโอ้ยดอกเขาเยอะ
ถ้าไม่ได้ดูแลตายแน่ๆเลยค่ะต้นนี้ตายแน่ๆ
ดอก เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เป็นระนาวเหมือนกันนะคะเห็นสวยมากเลยนะ แต่เขาเป็นไฟท็อปนะคะ นี่ หลักฐานอันนี้แค่เฉาะแถบเดียวได้เนี่ย เราจะเฉาะทั้งหมดทั้งต้นเลยนะคะ
ไม่งั้นตายยืนต้นแน่
ค่ะ
เปื่อยไปหมด
อันนี้ก็คือเป็นเซลล์ที่เขา โดนไฟท็อป ทอร่ากินนะคะก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเราก็เอาออกเพื่อที่จะเขาเรียกว่า เคลียร์เปิดปากแผลว่างั้นเถอะ <laughs> เปิดปากแผลเปิดปากเซลล์พืช นี่นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปุ๊เป้จะอัปเดตให้ดูนะขอตัวเปลี่ยนผัดก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ช่วยกันเคลียร์ต้นทุเรียนต้นนี้อยู่นะคะก็ตอนนี้คริสก็มาช่วยอีกแรงหนึ่งแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่เรากำลังเคลียร์เห็นไหม โอ้ยดูดู ซูมเข้าไปนะดูดู ดูนะคะนี่ที่ นี่คือ ก็เป็นไฟท็อปทอร่าเราก็จะขุดเซลล์อ่ะขุดลอกเซลล์เก่าๆออกนะคะเนี่ย เมื่อกี้ที่เป็นคราบที่เคยรักษาไฟทอปทอร่านะคะแต่ว่า ก็คือเนี่ยเห็นไหมนี่คราบยังเป็นอยู่นะคะอันนี้ก็คือเป็นการพอกยาไว้ที่รักษาไฟทอปทอร่านะคะแต่พอมาเปิดปากแผลเนี่ยเขายังอยู่นะคะ ฉกรรจ์เลยใช่ไหมคะเห็นไหมคะฉกรรจ์เลยนะคะอันนี้ว้าว before after อีกแล้วบัดที่เนี่ย ก่อนใช้ค่ะ อันนี้ก่อนใช้นะคะอันนี้ส่วนของพี่ฤทธิ์นะคะตอนนี้คือเป็นไอ้โม่งไปเรียบร้อยนะคะ <laughs> ไม่เห็นหน้าตาแล้วค่ะอันนี้ก็คือให้เห็นต้นของเขาเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเคลียร์ขึ้นไป ว่ามันมีไฟอีกไหม เพราะเราจะฉีดทั้งลำต้นเลย นะคะ นี่เห็นไหมคะเนี่ยที่พี่เพ็ญกำลังทำอยู่นะคะ น่าเอ็นดูไหมคะน่ะเราลงพื้นเราลงเนื้องานกันอย่างเงี้ยถามว่าเนี่ยเราต้องขุดเซลล์ เซลล์ที่ไฟทอปธอร่านะคะ
เหงื่อนะคะเหงื่อเต็มเลยค่ะ
เหงื่อ ไม่ใช่ว่าเหงื่อทุกหยดเพื่อพระพุทธศาสนานะ เหงื่อทุกหยดเพื่อทุ่มเทงานเนี่ยทางโลกและทางธรรมนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปสวดมนต์กันนะคะ <laughs> แต่กลางวันเราก็ทำงานนะคะ เอ้ย อันนี้ให้ดู ให้ทั้งต้นเลยค่ะเป็นทั้งต้นเลย เป็นเบิดเลยอุ้ย เวอะหมดเลยนะคะอันนี้เรายังไม่ทันได้เปิดรอบโคนนะ เห็นไหม
ไปเบิกค่าแรงที่ใครเนี่ยฮะเนี่ย ฮะ ไปเบิกค่าแรงที่ใครปูเป้แบบ